มาสุงค่ะวิโรบริหารรัฐกานดังของรายการเสียไปลอยจาใหญ่ประกันสองเทียงกนล่งเมืม่อไดขอเขากาบอกเปลองเงาไลายนาซิกปังตุตีนองเขียวซึกมาเนาะมาองเสดียดกเวอวันได้เดียวเขาก็บอกลองปังตุตีเมืองไทยอราวิอดขามัดเวเงาไลานิวเลียวของกัาพะลุมฟ้า มืองหลายๆลมีนิวเคลียร์มืองหลายมีน้ำที่ซุกและทั้งหมดมีหลายจริงมึงเมื่อได้เข้าขามาเรียนเพียนกว่าจ้องกันปีดองอุปนิยังหลายบางก็ถามมาว่าในกํพาาลูกกุนมวลในเมืองคนหนึ่งปากต่าสิาจึงมึงอันมีอยู่ยามอยูย อันมีนิวเคลียสนั่นเมืองหลายหลายป้อป่อยหนึ่งลูกกวนตายดังเมืองนิวเคลียสิ่เสียงเหลือดังยามตึกไเห้เลมังเมื่อลังกูกาะูหันในปื้นอันไทยว่าประวัติศาสตร์คริดสึกแหนึ่งเห็นกับว่าสี่สิบห้าโตะฮิโรชิมะนากาซากิเมือง,ง,ง,าางจะบปุอันเป็นเวียงหลวงเมืองหลวงหนึง่งเมืองเกาะเทว่าหนึ่งลูก กวยังเดียวเมื่อไรมีอยู่เกาหลีเหนือที่าซาลาเนีย่ยพี่น้องของประเทศนั้มเบอร์ไหนมันก็ไม้เก่าเกาหลีเหนืออันนั้เปลี่ยนเข่ามาโน้ตเกาหลีอุรยาของอันใกนใจเขาสองกันย,นยามเดียวมีนิวเคลียร์อยู่ดีสามสิบลูก อันไี้อัปเดตใหม่ๆปีสองนี้เาสี่อําง่าปีน้องไหลอันี้ยิงอาข่าวอกบึ้งเหมือนกันอันนี้ตีเตีดเนี่ยเตียโตกกุริยาหอมมีสามสิบลูกนิวเลีรยมันได้เหมือนไง่งเดียวมันสามสิบลูกได้ปล่อยเมื่อหงดูเมียนมากว่าหมเออเร่างไหนมันอยู่ไม้เกาําได้ไม้เปียก อิสราเอลอิสราเอลนี่ยม่นละเมันอันเหียนสืบสืบติปอูติฮาเฮสเปนโลเลบานอนเนี่ยอันเขายังกันอยู่ยากอยู่ติดกันอยู่ตีกาซ่ามับอันฮามาสอันอันเขาเข้ามาอิสราเอลอิสราเอลเนีมีอยู่เก้าสิบลูกกันอยู่ันปีแล้วนยัไงเขาว่าอิสราเอลมี นิวเคลียร์อันว่านั้นอันปลื้มอันปลังเดะอันปลอยามไม่ยินกันกุยก้าอิสราเอลเนี่ยมีหึ้นอยู่อย่ก่อจำปากลุกเมื่อเดียวแรกคราลามีเก้าสิบลูกอิสราเอลเป็นน้องใจน้องทักของอเมริกาใครมีก็มีแหละกุยก้าอิสราเอลรัสิบอกว่ามีหลายลูกมันล่าทักเามีมันบ้าเควก้าจำพา คู่ว่ามันมีเก่าสิบลูกสุดทีได้คือประเทศอินเดียหมายเลขอินเดียเนี่ยมีอยู่หนึ่งปากหกสิบเฮาอินเดียก็มีนิวเคลียร์อินเดียเป็นจอหนะผู้มีปัญญาอันกว่าอะไรหนึ่งกาเฮาเหมือนกันอินเดียเนี่ยเป็นการณ์คนปีดอเด็กซูรีอินเดียมีถึงนิวเคลียร์ อันตาที่ดาเดียนแรกก็ยีงากันดังมองขี่มันปอนว่าหังมาปอมว่าตามภายตามนี้นอํำย่อมตักันอินเดียมีหนึ่งแาบหกสิบ้าลุ่งนงเพราะมันคงใส่มึงขี่ว่าไหนดีเป็นทอันนีก็เตรียมองนีหลายๆปีดาวาวคือเรองสอยต่อมาหมายหกปากีสถาน ปากีสถานในีหนึ่งปากจสิบลกปากีสถานในอินเดีย那个ไ่เมียกันเข่งตากันสานคัดกันแลยพ่อมในเตียนหูกันละสิปีนอ่ละไงได้ปืนลึกปืนเลียนมามันลุกมีอินเดียเสียเถียรต่มือฮังกูย่าเฮสังในสองมือในยืดๆยืกๆแล้วไม่เมอนกันเอ่อวิโรธขาวว่ามึงขี่นั่นสันไปห้ปากีสถาน ก็มากปากีสถานก็ม่เกบอินเดียขีก็ม่อินเดียเขาหู้ดีนก็นนบบอยายไปะิดว่ามีนิียรกันนับ่ไฟยหาสิบเจดวันมโคาดยดีอังกฤษอันนั้นก็อังกฤษสองปากรหาดูอันเดียโตมันกันอังกฤษได้มีหนำบอกกนน่นกว่าห้า ไปดีสียไปแต่หันบ่าอังกิดนยังมีอียง้เต้เตมันหีมีนำสินเ่จืเสียงดอหลังยามหอีบานลามือปืนเปลี่ยนาบ่าขอดถึงเนืองใดอะไรอังกิเนี่ยไกสันิีจสองปากเ้าฮา,าลุกเว้ล่ะอันไหก็ติ่เ่นำหนาขี่เบืองตัวก่เมืองหลังยังสึ่งเสดติดก,ก่ปองบ่าโจกบ ตีทียแอยู่้วมือได้เอาขึ้นอังกฤษได้หนว่างายปีน,นั้นอะไรอันนี้ไม่ห้านะกำลัไน,นหมาย4สี่นัม e บอร์โฟร์รัอันไทยพาวามว่าฝรั่งเศสฝรั่งเศสมีกาคืมีสองปากเก้าสิบลูกอันนี้นิวเคลียร์นรีนกว่ามีน้ติน้ำวา มืองจะได้เกาเมีเขาเมียเขาจ้าได้เลียนสวยทำสวยปื้อนบ้าเมืองขีดมีกุริยามียาวก็หลัเสียไอเขาจะนั่นแหละทำเตียนแล้วก็ก็นิ้วคีดตกเป็นเมื่อกันยำงมันเมื่อใกด้ยินอาจาย์กุยกาฟอสอันั้นก็ฝรั่งนเศสได้มีตแต่ตาตียนก็มีกุยกา นิวเคลสวาบีอันสองปากเก้าสิบลูกในเทือนวันนึ่งปีนอกอุป,ปัติเหตุรังตดกำในชัยหนะ้าทำนั้นก็มุน่นขี่ขี่มีห้าปากลูกขี่ในก็ติดหนีจากมุองใดก่อหุ่นห้าปากลูกแม่พอมันยำมบรรมืองโฮมดูเมียนมาตก

กว,ว่าเนียนจากเมืองใต้เนี่มีจัาหนามีนิ้วเคียร์งอยู่กับเขอันนีก้ก็ให้เรากขาหอันนี้มึงเขียนนะนับักนาบสองเจ้าอเมริกันเขาหางเหียนไม่นิวเคียนหาเหงยนสองบสี่สิบสี่ลูกอันนี้ได้นำทุน อันนี้หมายสองอเมริกันมีนมนนอ,นอํนากขนาดไหนปีน่ารัไงอเมริกันเปลี่ยนเจ้าอาณาเจ้ากําพาดาแต่ทีทิ้งลุงฝั่งเมืองคงกลางกัมพาลูกขุนมนุนป้อมมีอเมริกันเมืองคนดีดอยู่ันเจนติอยู่ใต้มือเขีาราัสเซียกุริยาที่เป็นว่าเช่นน,นนั้นกอับไหนมือเจ้า,าเปลี่ยนเจ้าอาณาเจ้ากัมพาดาริ รูร้อลมร้อะไรยด้วยถึงลมฟ้าเลยก็ตื่นแต่เลยมีนิ้วเคียวห้าอ่ะอันขึ้นกะขึ้นจังพอคำว่าโดยเมอรอในก็บอกสี่สิบสามสี่สิบสี่ในเมืองอเมริกันมีอ่ะสิบกว่าก็สองสิบสี่กว่าหน่งก็บอกสี่สิบห้าอันเท่าขาวบอกขึ้นสักไรฮิโรชิม่านากาสากิยากินหนึ่งเมือหนึ่งลูกกระังเลยโอ้ยอเมริกันพวกมีอ่เมือเจ็ดปีพ่นมา เมื่อในอเมริกันซ้ำเชียนิวเคียเชียงไยมันแจ้งสีนั้นเป็นปากปุ่นเมื่อเลี้ยวสามมี่งกห้าเหียงสองบักส,สี่สี่ลูกอะไรคือโหเหงมันฮะปีนั่นอะไรไปยาวน,นัมเบอร์วันไมนึง่งคอมนิสัาเซียนเมืองัาเซียนมีนิวเคลียร์ดี หาหิงเปียดปักเปียดสิบเกา้าลูกอะไรที่ข่าวน้องเมืองเขาอัพเดตมาใหม่ๆนิวเคลียร์คือหนุให่ใหญ่ๆนำตีนำบ้าปองบ้าเล่าไรปองบ้าอเมริกาและรัสเซียสองเมืองไหนกูปองกันมีอยู่หนึ่งหมืน่นหมืน่นปาย เออบิดาหลายองค์วนได้ป่ะปอดังเก่าจริงมึงไี่มาห่มกันดีมีหลายทูกเยกับป้อรัเซียอเมริกันสองมึงห่มกันจะได้ปล่อยไว้บนไหนจ,จอดกำมพาตรงนี้หนาคนในลุงฟฝาตายโหดตายป้องเดือดไหลมือนหนังน้ำหนองมึงคงกลางเข้มเนี่ยเป็นเผ่าเต่าในเด้ แน่นอนอย่างสั่งเมื่อไรเมืองหนึ่งอ่ำทิ้งต่อสาม้าน้าไรต่างหายต่างมึกไรเมื่อทางอเมริกันมันมีมันจะว่ามันดิ่มปล่อยเพราะมันปล่อยมั่นได้มันก็ได้ปล่อยเพิไปพอเพิ่นเก่ามั่นได้มันก็ได้ทำเหมือนเก่บนางญี่ปุ่นสิกบะปอกสองปีนอกฮู้ปัญหาทางไรคือเด้ง่ายเอออนนี้ลองตั้งฮู้ายหันปีเสียงปายเลยจามือยายเลย ด้วยข่าวอัพเดตายลายนิวเคลียรลุมฟ้าปีสองพาส่ปีนด้มึงหลายๆทีมีนิวเคลียร์อันผู้ไว้ก็ได้ไมีอยู่ดีเกาหลีมึงกรวลาของสาลูกอิสราเอลเกบลูก,อ,ลกอินเดียปากหลูกปากีิสถานหนึปากเจลูกอังกฤษสองปากสิาห้าลูก ฝรั่งเศอัฝรั่งเศสสองบาทเก้ 2, ลูกขีดห้าบาทลูกอเมริกันหเหรียญสองบาทสิลูกรัสเซียห้าเหรียญบาท8ปสิบเก้าลูกอนไ้ปล่อยใส่ก้นนั่งกับผ่าดตายเลยจริงจิตายอ่ะมากุญวัสสัดตายหมดพอบว่าใจ มื่อเขาเกี่ยกันมักอีสังก็บรรดาเขาสองคู่อันนุ่มอยู่ฮะมักมีก้องมีเขียนมักเตียนมักเทียงยินอายมันไปบอดตายก้องเขียนมันก็ทนเมื่อนังโตเมืองจับบัดเจสิปีปวนมาเมื่อเหลียวกว่าผาญ่ากว้างมันเฮี่ย thở น่าเลียนน่าไล่เขียนอักจากก้อนเส้ก้อึงมีเอาู่ไหมก็ไม่กลับผาปั้นไม่เล่่คู่ ลองรี้ลองขายของนยิ่เลีย์มีพระนฮัจมีพระนฮัจอ,อ่พอเมื่อ,อยเก,ก็ปเมื่อไหานพอก่อากาตายเมาายืม่อไหนมืยื่มาลุกก็อยู่สองลูกเปลีปป่ยนไปที่ไหนพีน้องปัญญาอะไรตีเทขาขาด้อทารรมาดด้วยอำ่ำจะว่ามันดีอยู่มักระไนะ้เนีย แร้วเสียก็ลาบ้าเกาหีเฮ็ดเทงเมืออวตั้งในวารีเมนเฮ็ดุยกวายเปังตึกบียูขเชนปอบบรี่มาลาบ้านนาโตฮะมุงวันโตฮะจอยเทมตัวจะไ้นเ่งเสียก็ลาบ้าดีเฮ็ดทขีว่าตอนนเหเฮ็ดขีก็ยิมันก่เห็ดกุริยาก่อเห็ดเขาเล่นเหยุกันไผยก็ใครมีอานาใครมีปอบไผ่ก็ใครเป็นหอคํำกัพ เวนา่นอด้ดี้นอเมริกันก็ดีอยากไปนางอดีขึ้นในก็เชิดเดีกนิดเดียวเนี่ยอะไรหายพี่เอาข่าวกูเงาไลนิวเคียร์อัเดตในกันปีสองหสี่ปีนเกุริยาสามสิบลกอิสราเอลเก้าสิบอินเดียหนึ่งปัหกสิหปากีสถานหนึ่งปัเจอังกฤษสองปักสาวห้า ฝรั่งเศสสองพัเก้าสิกอเมริกัน, 5, 2, 4, 4, 4, 5, 8, 8, นหเหรียสองบาเสี่สิบสี่รัสเซียห้าเหรียแปดีาทแปดสิบเกาตรงตัดเอซผู้บริหารปัจจุบันในนู่นหัวทิ้งสืดท้าเข้าคามาโดยเงา้ายที่น้องเขียวจริงได้เฮ็ดสังลา หมองบ้านเขาเออามหามักหยบคำว่ายาใส่คนมืองตายหนึ่งก็อองเตียนมหมักคงนั่นเด้เขาเรียกว่าเป็นคงกือหวงังโรงงานน้ำตาลไทยขีิบห้องนึงโรงงานกือหวงังมาอาหมักสักปนไายก่อตือนอาอยาคนนมือด่ดยหนึ่งก็อันบาดเจ็บไปเลยหูวีดอนอะไรคำว่าอันหมัก ตาเกียวคนเนืองได้เขาลว่าเจ็ดงสามสิบมันนี่อันนี้าการนั่งคุยทางเถิม่าจุไมุ้่งได้คงจาจุมเขาจะไหนเ่าว่าเ่ามาเอาน้องเขียวเป็นดีดังเอาน้องน้องเขียวเป็นดีดังตีนอนดีอยู่สิเฮ้ ใหญ่ hơn สิกมันกว่าล่างเจ้าเมยน้ำสัมบูชีน้ำขับทีนี้เอกอกลับนี้แต่ในน้องเขี้ยวนั่นมันก็ข้าเจ,ะจะ้าเสียอย่งกาอ่ำไรอ่ำจู้เนี่ยดีมีมามานันด็ตายหูปากมันด้โหูหิงมันฮะเชลหรดีตายสองสามหิงแค่วันดังนั้น sao thế bạn ngao lai khủng dứt khủng dắt ngã ngâm ngã ngã Yêu, y tâm cậu mơ mơ bỏi cậu đi xịt tay cái quả đấy là viên cổ viên có ba mạng ba vì nó ra từ sẵn ở à đây dù gì xem bài để hẳn là tích tay có bạn không Sẽ quay kinh nhong, kinh nhong. ปัดป <ph> ึงปัดปึงเหมือนไตไตเอ๋พอมีของในมองพอมีเอ่าในมาพออะไรหยอบยอหยอบยอบเหมือนหนังนกสปิดนั่นก็จม o m ไหนหยอบไตเอันนั้นนิสปาตมึงคุณลงครับหยอบยอหยอกยอให้ให้ป่อยได้มันเซ็งนิดหนึ่งอ่ามันมันหลใดหนึ่งมันเซ็งนิดหน่อยไรเกิดได้หรือไม่ใช่ไรโอ้ยแต่กิ่งเว้ยนะ ไวติดอันว่าแล้วเดเงินก็เสี่ยงอยู่ก้นก็ตายยอ้อนเป็นมากองต้องเลี้ยงไม่ซื้อมาตีได้ตายกันแค่ได้หนอ่ปีน,น่นรังไงแค่นี้ก็ดีขัดใจต่อสู้ติดต่อตายหนัง,งนหูเดียมซุ่มสิบสองสี่เบี้ยเงินเขาอะไรมายิมย้ำว่าเมื่อเดียวได้ตายก็ผูเหงีนมันอันนี้นออันมีทุกขีดได้อันไม่หามีไมาที่มอันดิ่ดมึงที่ไหนมากันซึกมันทำไมยื้อหลายผายเนาะ มายื้กามายืรอบแขมมายื้ขามายืสิกร้อยเจียะมาทําดีตายกว่ากันเลยเม่มาในเดือนเม่ห้างมีไม้มากันสิ่สิไดเขาสั่ดียังบรรดนแทงต่างเเออมีดอกาปัตาเสดเปิดด้วยกันเอาไว้เมือวานนี้หมากคงดุกใส่งเือบวันดีวิ่งน้องเขียวตกเลเงาลายที่นั่นเป็นทีไหน ปอมีข่าวขึ้ดดันว่าการขึ้นในกาับมันเงาไล่หมักคงวิ่งแล้วเขาามีป้อดของเตีขจาจเซเลม,มาต่อใดใครในเอฟซีผู้บันแหิงสิบก่าฝากแชร์ฝากติดตามในวยนไล่มันสุข,ข